คือเนื้อแห้งบ่ คุยกับตำมะโถคำง่ายๆค่ะ สวัสดีจ้าพบพ้อกับสาวผู้ไทยไทยนครนครพนมค่ะ มื้อนี้จ้าตำมะโถเนาะกินกับเนื้อแห้งเจเนาะ เนื้อแห้งเจก็คือทำมาจากเต้าหู้เลยเนาะเพื่อนๆ แต่มันเป็นเต้าหู้เนาะ แต่คือเนื้อแห้งค่อยเอิ้นเนื้อแห้งเนาะมันนั่น มันเหมือนเนื้อจริงๆนะเพื่อนเหมือนเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรอย่างเงี้ย แต่ทำมาจากเต้าหู้เนาะ ถ้าใครสนใจนะเนื้อแห้งอันนี้กินได้นานใส่ตู้เย็นไว้กินได้นานจ้ะกินกับน้ำพริกกินกับ ตำมะฮุงตำมะโทเนาะ ก็เลยสนใจเด้อ ถุงละร้อยห้าสิบเด้อ นี่จ้ะ ถุงละร้อยห้าสิบเนาะ แซ่บ ใครสนใจถุงละร้อยห้าสิบสั่งหนูได้มะ ข้าวเหนียวคือเก้า คิดฮอดแม่คอยแม่หนูทำกระติบข้าวให้เนาะ ฮะข้าวเหนียวกับไม่ได้นึ่งคือบ้านเขา เจินจนว่ามาสิมาอันนี้เลย สิมตำมาโทเนาะ อืม อืม เมื่อวานนี้เรือน้อยหนึ่ง ค่อยไปเห็นนะมัน สองพัก เรือน้อยหนึ่ง เอามาแต่เหินนั้น บ้านโซนเนาะเอามาแต่บ้านโซนอยู่แมวนี้ อืม อืม ก็คุยกับตำมะโทแล้ว อืม อืม คือเนื้อแห้งบ่ คุยก็ตำมาโทคำง่ายๆค่ะ อืม เนื้อแห้ง คุยก็ตำมาโท ใช้ชีวิตปกติเลยเพื่อนๆแต่หนูกินเจเนาะ อืมเผ็ดสะใจ เดี๋ยวหนูจะขึ้นวิธีการตำส้มตำแบบตำเจให้ดูเนาะเออ ให้เพื่อนๆได้รู้วิธีการตำเนาะ ว่า กินเจใช้ชีวิตไม่ยากเลยกินเจกินมังสวิรัติเนาะ เราแค่รู้วิธีการแบบว่าทั้งอาหารไทยอาหารอีสาน ดัดแปลงได้เพื่อนๆ โดยที่ไม่ต้องกินปลาร้ากินเอ น้ำปลาเนาะ อืมแซ่บ รีบเขา เขาก็ติดมือ อืม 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 แบบ เผ็ด เผ็ดค่ะ เผ็ด ฝากเนื้อแห้งเจไปด้วยนะคะเพื่อนๆถุงละร้อยห้าสิบเนาะ เนี่ยใครอยากกินสนใจสั่งเข้ามาเนาะ ส่งได้ตลอดเวลา บ๊ายบาย